ก็ขออวยพรทุกท่านในวันปีใหม่ปีนี้นะครับ ให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมร่ำรวยร่ำรวยปังๆทำสิ่งใดก็ประสบแต่ความสำเร็จครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับเชฟเมนูนะครับ ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ มีกินมีใช้เนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับ ประสบความ สมหวังในความรักแล้วกัน นะครับขอให้มีแต่รอยยิ้มนะครับ
สวัสดีค่ะ ถุงแป้ง Hell's Kitchen Thailand Season 2นะคะ ยังไงปีใหม่นี้ ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรสมดังปรารถนา ปีหน้าเราสู้กันต่อค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจ๊ตอกแตกนะคะ วันนี้นะคะใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ปี 2569 นะคะ ก็ขออวยพรนะคะให้ FC นะคะ แล้วก็ให้ทุกๆท่านนะคะ ตลอดปี 2569 มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะสำหรับอันไหนที่ไม่ดีก็ขอให้มันยุติไว้ในปี 2568 นี้นะคะ เรามาเริ่มต้นนะคะสิ่งดีๆกันกับปี 2569 กันค่ะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขเฮงๆปังๆตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ทุกคนมีความสุขค่ะ
ก็ Happy New Year นะครับผมยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ หน้าที่การงานดีขึ้นเรื่อยๆและเป็นปีที่ดีของทุกคนเลยนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการของคลิกโคเนียของตลอดทั้งปีนี้ได้เลยด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไปเลยนะคะ
ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นี้แล้วก็ปีต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ FC เชฟจิ๊บนะคะ แล้วก็เชฟเก่งด้วย ก็ใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังดังตั้งใจสำหรับปี 2569 นะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ยังไงรักและเชียร์เชฟจิ๊บเชฟเก่งกันเหมือนเดิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Merry Christmas and a Happy New Year นะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ And a Happy
New Year ไม่ได้อวยพรเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่น่ารักของทุกคน และก็แวะมาหาเลสแตมบ่อยๆนะครับปีหน้าบอกเลยได้เจอกันบ่อยๆ แน่นอน แล้วก็มาเจอน้องๆด้วยนะครับ ผม
สวัสดีค่ะ เชฟประพัฒน์นะคะ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะคะ ปี 2026 เนี่ย ก็ขอให้มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกพักผ่อนได้เต็มที่ แล้วกลับมาเริ่มต้นเป็นปีใหม่ที่ดีนะคะ
ผมโมนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ แล้วเจอกัน
ค่ะสำหรับ ชาวแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็แฟนคลับแคลิฟอร์เนียทุกท่านไม่ว่าจะเป็น MasterChef Hell's Kitchen หรือตะลองวอไทยแลนด์หรือ MasterChef นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ แล้วก็ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แล้วก็มีอาหารดีๆ อร่อยทั้งปี เพื่ออยู่ใจแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆ มีเงินไหลมาเทมาเฮงปังๆไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะผมขอให้มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณครับ
ก็สวัสดีทุกคนครับเชฟนอนนะฮะก็ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะหยกหลานเองนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เดินทางระมัดระวังอย่างปลอดภัยนะคะคิดอะไรก็ให้สมปรารถนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะ ก็อยากจะให้แบบใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
สวัสดีครับ ก็เชฟนัทนะครับ ขออวยพรปีใหม่ครับให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดอะไรก็สมปรารถนานะครับ
สวัสดีครับปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ผมเชฟพระต้นนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เงินทองมากมายนะครับที่สำคัญก็คือ ชีเชฟยืนนานนะครับผม
ก็สวัสดีครับพ่อค้าออมสิน The Restaurant War season 2นะครับ ปีใหม่นี้ก็อยากจะ ให้ความสุขกับทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ประสบความสำเร็จในปีหน้า ลุยๆครับ
โอเคครับผมปีใหม่นี้นะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้มีแต่ความสมหวังปรารถนา และความโชคดีสำหรับทุกท่านครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ก็ปี 2526 ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง
2569 ไม่ใช่ 2526
ปี 2569 ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ติดตามเพจของสุดเขตไปตลอดนะคะ
สวัสดีครับเชฟเมอร์เลยนะครับและในโอกาสปีใหม่นะครับ ผมขอให้คิดถึงและขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีครับเชฟแม็กซ์นะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ใครที่ทำกิจการอะไรก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
สวัสดีค่ะเชฟเกตนะคะยังไงก็ Happy New Year and Merry Christmas นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่นี้
ก็ฝากสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ Happy แล้วก็ ขอให้ทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ทานอาหารที่ดีมีสุขภาพทานให้อร่อยนะคะ
สวัสดีค่ะเชฟเบลนะคะ แชมป์ The Restaurant War season 2ค่ะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขตลอดทั้งปีเลย รวยๆเฮงๆนะคะ ทุกคนเลย มีความสุขมากๆค่ะ
ครับก็ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ แล้วก็ในปีต่อไปเราก็จะมาพบกันอีกในเมนูใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ
ก็สวัสดีปีใหม่ครับผมปี 2026 นะก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม แล้วก็ทำอะไรก็ขอให้มีแต่ปัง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 นะพูดตามเพจพูดตามอะไรขอให้มีมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ขอให้การงานการเงินมาเข้ามันไม่ขาดสายเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยยาวๆนะฮะขอบคุณนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year นะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆก็ใช้ชีวิตมาดีมาตลอดปีเนาะก็ปีหน้าก็ขอให้ใช้ชีวิตได้ดีๆ แล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ตลอดไปนะคะ บ๊ายบายครับ
ค่ะปีใหม่นี้นะคะ ก็อวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วก็ปังๆเฮงๆร่ำรวยนะคะ ก็เจอกันค่ะ 2026
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนก็ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความเฮงๆรวยๆค่ะ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ปี 2026 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับผม
ครับพี่นะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ